อ่ะ งัดขึ้นดีๆ เออ แล้วก็ปิดด้วยลูก ปิดหลุม
โอ้โห
วางไว้ปิดหลุมก่อน
เลยนะ
ปิดตรงเนี้ย เอาดินปิด
ทำไมอ่ะ
ให้มันเกิดใหม่ไงลูก อ่ะ ยกให้ดูหน่อยครับ เห็ดน่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
วันนี้จะไปไหนคะ
วันนี้จะเก็บเห็ดครับ
ไป ถือตะกร้าเลยลูก สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้ว กับลูกชาย เอ๊ะ ดอกแรกแหกหมานมาแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่ง เบิ่ง ไอ้ด้า ไอ้ด้าจะเก็บหรือให้แม่เก็บ นี่ โอ้ย พี่น้อง ขาหักใหม่บ่
มามี
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน มันติดรากไม้มันไม่ออก อ่ะ เอา เนี่ย ยกขึ้นดูหน่อย
โอ้ย
พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งดู จับจังไดเนี่ย ยกขึ้นแน่แน่ อย่าไปตัดอย่างนั้น ขาเห็ดอะ ขูดออก ขูดออกเฉยๆ
ไอ้ด้าค่ะขูดอะ
อุ้ย สองดอกเลยติ อาด มึงพี่น้อง สองดอก เพื่อนสา เอา เก็บ เออ นี่เหรอเบิ่งเนี่ยเนาะ ตัดขาให้เบิ่งพร้อม เพื่อนนะ นี่ เห็นบ่ มันสิเริ่มแมงแล้วแม่ยายเนาะ
แม่น
เหลืองตัดออก สีเหลืองๆ มันน่ะ กินบ่ได้ เออ นะ โอเค ปัดออก สวยงาม พอ อีกดอกหนึ่งกำลังเป็นไข่คู่กัน เออ ออกคู่กันแบบนี้เนาะ ไป เอาเก็บยาย เก็บ ตัดขาให้พี่น้องเบิ่งนำ อุ้ย สุดยอด ปิดหลุมนำ ปิดหลุมมันจังสิ เออ นะ สุดยอดเลยเนาะ หมานหมาน มื้อนี้หมานแท้ๆ ป่าแตกอีกแล้วมื้อนี้เฮา ตัดออก เออ มันสิเริ่มเหลืองแล้วไหม เพราะว่ามันฝนบ่ตกเนาะ ไป ไปต่อ พ้ออีกแล้วพุ่นน่ะ อุ้ย ดอกนี้ยังงามเหรอเนี่ยเนาะ สะออน เอาเก็บค่ะ นี่เพื่อนสาวเป็นคนเก็บเด้อค่ะ ตัดขาให้เบิ่งพร้อม ปิดหลุมด้วยยาย เออ อุ้ย งาม แน่นเป๊ะเลยดอกนี้เนาะ ว้าย ตาย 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 เอาปัด ปัด ปัด โอ้โห แน่นคักเนาะ นี่ขาแน่นๆ แบบนี้สุดยอดเลย เอาโชว์หน่อย แน่ ว่างลงนับตาม เออ ไป นี่ โอ้ย เห็ดกำลังสิออกเป็นไข่เป็นไข่เลย พี่น้องเอ้ย นี่ พู้นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง เบิ่ง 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 เอา มา มา แม่ยาย เก็บเอา เก็บ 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 พนักงานเก็บ คนน่ะ ปิดหลุมพร้อมยาย เออ นั่นละเด้ อุ้ย เนาะ
กำลังดอก
สะออน
กำลังดอกทอนี่เนาะ
นี่แหละพอกินเนี่ย แต่ว่าฝรั่งเพิ่นชอบกินดอกแก่ๆ มันยาย เอาเพิ่นเอาไปชุบแป้งทอด ก็แซ่บของเพิ่นอยู่ดิล่ะ เออ พี่น้องกำลังจะเบาะขึ้น
ตุปุติ
นี่ ตุปุติปิ
คือจังข่อยมื้อนั้นน่ะ เห็นแต่
พูดจะป้าแก้วไม่เห็นอะไร
ป้าแก้วไม่เห็นเห็ด <laughs> แม่เห็น เห็นเปล่าเนี่ย พี่น้องมันแห้งเลยเนาะ นี่กำลังขึ้น ดอกตะเปาะแตะแปะ อีกแล้วบอกสิ เก็บขึ้นเลยค่ะ ตัดขาให้ด้วยแล้วก็ใส่ตะกร้า เอายกขึ้นดูหน่อย พุ่นน่ะ ตัดดีๆ
สวยอ่ะ
ขุดสวยมากเลย พี่เจอแล้วพุ่นอีก ยาย ยาย ขึ้นไปจังสั้น นี่พี่น้อง เบิง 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 เบิง
สามดอกเป็นไงยาย
สามดอกติดกันอยู่หั่นสองดอก พี่อีกเด้อพี่น้อง ไปซ่าๆ ไอ้ด้ามาเร็วๆ ลูก
เดี๋ยวป้าแก้วหาหมด
ป้าแก้วจะเอาหมดเร็วๆ <laughs> นี่อีก อุ้ย ดอกงามค่ะงามเนี่ย เบิ่งเห็นบ่ อันนี้สิแก่ละ มาคนมาตัดขาแล้วลูก โอ้ย อันนี้เน่า ดอกที่สามไม่ได้ อ่ะ นี่ ตัดขาลูก
โยโย่
เอาขาออกนิดหน่อยนะคะ พอแล้ว เอานั้นปัดออกสิ ทำความสะอาดเขาด้วย
โอ้โห
เออ ไม่ ทางนี้อะ เอาแปรงน่ะ เอาแปรงปัดอย่างนี้ออก เออ นั่นแหละ พอใส่ตะกร้าค่ะ ใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้าเลย ตัก ไหนยกให้ดู ยกให้ดูหน่อย ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้สิคะ จับเห็ด ทำก้นขึ้น ไม่ ตั้งขึ้น เออ อ่ะ ยกขึ้นมา นี่ครับพี่น้อง บอกพี่น้อง
พี่น้องค่ะ
งามบ่ลูก ตัดเบาๆ เอาออกนิดหน่อย เออ
โอ้ มีเยอะมากค่ะ
มีเยอะมากเลย สามสี่ดอกไป มองดูเห็ดด้วยลูก มีไหม
เอ็ดเห็นที่นั่น
เดิน
เดินเดินเดิน
นี่ โอ้ย ดอกนี้งามยาย พี่น้อง โอ้ย
ต้องขึ้นมาตั้งเทิงเนาะ
นี่ นี่ เอาคู่กันยาย นี่อีกดอก โอ้ย สองดอกคู่กันเลยนี่ เห็นปะ ดอกแฝดเลยนี่
ไม่กลัวเลย
เอ้ย ดูดู เอาเก็บยายเก็บ ระวังฮากไม้ เอาฮากไม้ออกก่อน
มันแฝดกัน
เออ มันแฝดนี่ว่ะ โอ้ย แดดส่อง ไข่มุกดอกนี่ เห็ดไข่มุก อุ้ย ป๊าด งามงาม เบิ่ง ลอกออกจังซี่
ลอกออกก็งาม
เออ ลอกออกก็สะอาดน่ากินคือหยังนี่นะ ลอกง่ายๆ นี่ โอ้ย กิ่งกะลอน นี่ ดอกนี้สิได้บ่เนี่ยไอ้ด้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย มึงเนี่ยกินจนว่ากวงเบิด เบิ่งเบิ่งเบิ่ง แต่ว่าดอกเพิ่นยังงามๆอยู่ดิพี่น้อง เบิ่งดอกเพิ่น ลูกน้อยเฮ็ดอีหยังเด้นี่ ฮะ ทำอะไรครับ เป็นหยังล่ะ
ดู
แมงขุดกี เอิ้นเบิ่ง
แมงขุดกี
แมงหยังก็ลูก
แมงขุดกี
แมงขุดกี เห็ดไข่มุก เฮ้ย ขนาดมุนเขากินน่ะ แต่ดอก แต่ว่ามันกินแต่ดอกละเอาไปฉาบ โอ้ นี่ ดอกแฝดเลยยายเบิ่ง โอ้ ดอกคู่กัน เห็ดไข่มุก โอ้ย ดอกงาม ดอกงาม อู้ ขาเพิ่น
โอ้ย ดอกกำลังงามเลย
ขาไหม เบิ่ง อันนี้เขาเอิ้นเห็ดนาแล โอ้ แม่นเนาะ เห็ดแดง เห็ดกอ อะไรพี่น้อง โอ้ย บอกบ่ถืกจักเห็ด นี่เห็ดกอ เก็บให้แม่หน่อยสิ เห็ดกอเนี่ย ลูกชาย เก็บให้แม่หน่อยเดี๋ยวเห็ดกอ เห็ดกอ
ก่อให้เกิดความสงสัย
เห็ดกอ เห็ดกอ ใช่ไหมลูก
เห็ดกอค่ะ
เห็ดกอครับ ขูดขูดขูดออกให้สะอาด เอ้ย ดอกนี่ยังงามไอ้ด้า ไป คนเก็บ เก็บไปตรงนู้นลูก เอาไป เออ อ่ะ มัดขึ้นดีๆ เออ แล้วก็ปิดด้วยลูก ปิดหลุมวางไว้ปิดหลุมก่อน
โอ้โห อะไรนะ
ปิดตรงเนี้ย เอาดินปิด
ทำไมอ่ะ
ให้มันเกิดใหม่ไงลูก อ่ะ ยกให้ดูหน่อยครับ เห็ดเนี่ย อ้าว ตัดขาเลย โอ้ ไก่ทางรถเหรอพ่อ เห็ดเผิ้งน้ำตาลน้อย เห็ดเผิ้งน้ำตาล นี่ดอกหนึ่ง เอ้า เก็บยาย พนักงานเก็บ นั่น ขางามบ่ อุ้ย ขางามดอกนี่เนาะ โอเค ผ่าน อุ้ย ดอกนี่ตุ๊บปุอยู่นี่ เบิ่ง เบิ่ง
เอาบ่ไปไกลจ้ะ
เนี่ย โอ้ย ที่แต่ออกบ่ได้ดอกนี่ อยู่น้ำไก่กันเนาะ อันดอกหน่อย ปิด เห็ดไข่มุก
สองดอกงาม
อุ้ย งามด้วยยาย เบิ่งเนาะ งามเลย นี่ดอกหนึ่งกำลังอุอุ เห็ดไข่มุก โอ้ย เอามีดดอกจักเอา ดอกนี่แห้ง พี่น้อง งามงาม ไป กลับบ้านแล้วพี่น้อง ได้พอกินอยู่สองป้ากับหลาน ไหนดูสิ นี่ของหลาน
ไม่อยากกินนะ
ไหนดูของป้าสิ ป้า โว้ มันหมานอยู่เนาะยาย ไป กลับบ้านกันแล้ว เราได้เยอะอยู่คุณ
รถมาจากนู่นเลย
นี่ โอ้ มื้อนี้ก็หมานอยู่พี่น้อง พุ่นนะ ดอกงามๆ อยู่
Proč pořád říkáš to puna? Kapuna. Já už chci do
ได้กี่ดอกป้าแก้ว
19.
19 ดอก ออกแน่ๆ 19 ป้าแก้ว
ไม่รู้
195 หรือเปล่า
เออ จะใช่ ได้หลายคักบ่ครับเห็ดน่ะ
ได้หลายครับ
จะกลับบ้านแล้วเหรอครับ
กลับบ้านแล้วครับ
โอเค ไปค่ะ มารีน่ะ โอ้ยเหรอ ผลไม้ป่าเนาะ เก็บกินผลไม้ป่าคุณน่ะ สุกเต็มเลยลูกนู่น เห็นไหมไอด้าเห็นป่ะ
เห็น
โอ้ ไอด้าเก็บได้หลายลูกหรือยัง
ได้
ไหน
ดู
โอ้ อร่อยไหม นี่เอา
อร่อย
แม่ให้ลูกนี่เอา ดู
แม่ชอบไหมมารินา
ชอบหวาน
ไอด้ามีเยอะกว่าแม่เลย
ไอด้ามีเยอะกว่า เพราะว่าไอด้าเก็บเก่งกว่าแม่เนาะ นี่อีกลูกนี่เต็มเลยนี่ นี่ โอ้ยพี่น้อง สุกแดงเต็มอยู่พุ่น พุ่นน่ะ ผลไม้ป่าสองลูก เออ นั่นแหละ เอา นู่น พ่อหรือย่าเจ้ากินโลดให้มัน เอาของป้าแก้วอีกแล้ว
อร่อย
เอา
อร่อยอ่ะ
โอ้ ได้เต็มมือเลยทีนี้ ว้าย จังได้สิกินเบิดแล้วบัดนี้ แม่ใส่เบิ่งดู พุ่นน่ะ <laughs> เอ้ย ยาย เก็บเห็ดเมียแล้วก็กินผลไม้ <laughs> กินช้าๆ ลูก ไหนดูสิ เงยปากขึ้นปากแดงไหม โอ้ย
ของมักเนาะ
หวานบ่ไอด้า หวานไหมครับลูก
หวานครับ
หวานครับ โอ้ย ยาย มันลูกข่อยหิวข้าวบ่ แม่น ค่อยๆ ลูก ค่อย
ๆ บ่ มันเป็นหน่วยนี่มันแซ่บ
มันหวานเนาะ หวานหวาน
หวาน
บ่คือหน่วยอันนี้นี่เนาะ มันหน่วยที่สีดำๆ เนี่ย มันเปรี้ยว อันเขาเรียกอะไร แบล็คเบอร์รี่เนาะ ลูกดำ อันนี้เขาเรียกราสเบอร์รี่
ราสเบอร์รี่
ราสเบอร์รี่ แม่น ตาย ตาย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ